สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการบทเพลงเยาวชนสร้างชา
เย
ติ
้
เย้นะคะ พบกับพวกเราสองคนในวันอังคารสีชมพูนะคะ บทเพลงเยาวชนสร้างชาตินะคะ เป็นรายการที่เปิดพื้นที่นะคะ เปิดเวทีให้พี่ๆเยาวชนที่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็น
เป็นด้านกีตาร์กลองหรือว่าจะมาคู่หรือเดี่ยวเนี่ยก็มาได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีความสนใจทางด้านดนตรีเลยค่ะ
นะคะ เป็นเวทีนะคะ ที่เปิดให้พี่ๆเยาวชนของเราซึ่งมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ ด้านดนตรีเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็สามารถมาจอยกันได้ที่เวทีนี้เลยนะคะ
ใช่
ก่อนอื่นนะคะ เราขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่เฟรมนะคะ บัณฑิตครูอาสารุ่นที่ 6 ค่ะ แต่เอ๊ะ วันนี้พี่ขุนแท็กผมยาวนะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่วันนี้นะคะต้องขอแนะนำตัวก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ไอมี่เยสสามค่ะวันนี้นะคะขอมาแทนพี่ขุนแท็กค่ะเพราะว่าพี่ขุนแท็กเนี่ยกำลังตามหาเยาวชนนะคะผู้มีประสิทธิภาพอยู่ค่ะ
ว้าว อย่างนี้นี่เองนะคะ จริงๆ พี่เฟรมหยอกเล่นนะคะ พี่เฟรมก็รู้จักพี่ไอมี่ และพี่ไอมี่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีศักยภาพนะคะ ความสามารถด้านดนตรีเช่นเดียวกัน ถูกไหมคะพี่ไอมี่
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้ามา featuring กับพี่ขุนแท็กนะคะ ด้านดนตรี ส่วนพี่เฟรมขอเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่ไอมี่เรามีแขกรับเชิญพิเศษมากๆเลย เขาเป็นใครเอ่ย
เขาเป็นบัณฑิตครูอาสาค่ะเขานะคะจะมาร้องเพลงเล่นดนตรีนะคะให้น้องๆฟังกันค่ะจะเป็นคลิปย้อนหลังนะคะ
ว้าว พี่บัณฑิตครูอาสาของเรานี่ก็มากความสามารถเลยทีเดียวนะคะ และได้ข่าวว่าชื่อวงของเขาเนี่ยเก๋มากๆเลยนะคะ ชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Tree House ใช่ไหม
ใช
Tree House เนี่ยก็
่
คือโมเดลบ้านสามหลังนะคะ ก็เป็นชื่อที่เก๋มากๆ
อืม
แล้วก็มีความหมายมากๆเลยนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยเขาจะไปร้องเล่น หรือว่ามีความมาแสดงความสามารถพิเศษด้านดนตรีเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีไหมคะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
เย้
ครับ สวัสดีครับ พี่นิกบัณฑิตครูอาสารุ่น6วันนี้พี่นิกมากับวงพี่ๆบัณฑิตครูอาสานะครับ ทุกๆคนนะครับ ก็มา ร้องเพลงนะครับให้กับน้องชื่อวงนี้ชื่อว่า Tree House นะครับTree House ย่อมาจากเป็นเหมือนโมเดลบ้านสามหลังนะครับ ของทางดรแดนนะครับ ได้สอนเรานะครับ วันนี้เราเป็นเหมือนต้นแบบให้กับเยาวชนทุกๆคนนะครับ ในการที่จะมาร้องเพลงเพื่อสรรสร้างสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนนะครับ วันนี้อยากจะร้องเพลงชื่อว่าเพลงยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนะครับ เชิญรับชมผ่านบทเพลงนี้ได้เลยครับ บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหร่ ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้จะเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ จบไปแล้วสำหรับบทเพลงยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนะครับ วันนี้อยากจะมาร้องเพลงอีกบทเพลงต่อไปนะครับ เป็นบทเพลงที่ให้กำลังใจกับเราทุกๆคนเยาวชนสร้างชาติทุกๆคนนะครับ ว่าเราจะทำอะไรต้องทำให้สุดไปเลยนะครับวันนี้รับชมกับบทเพลง BodySlam นะครับ เชิญนะครับ
นี่แหละคือชีวิตที่ต้องการ แค่ได้ทำสิ่งนั้นที่ใจฝัน ต่อยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราจะสร้างความฝันด้วยตัวเราเอง ถามใครใครก็บอกให้ถอนตัว ถามใครใครก็เตือนให้เรานั้นถอยไป ฝันไกลให้ระวังจะเสียใจ ช่างใครจะเป็นยังไงก็เป็นกันแม้ยับเยินบาดเจ็บสักเท่าไร ยังยืนยัน นี่แหละคือชีวิตที่ต้องการ แค่ได้ทำสิ่งนั้นที่ใจฝัน ต่อยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราจะสร้างความฝันด้วยตัวเราเอง หนทางทางที่ใจเราเลือกเดินถึงไกลจะเป็นยังไงต้องวัดกัน สักทีมันก็ดีเข้าสักวัน มั่นใจจะเป็นอะไรก็เป็นไปแม้ยับเยินบาดเจ็บสักเท่าไร ยังยืนยัน นี่แหละคือชีวิตที่ต้องการ แค่ได้ทำสิ่งนั้นที่ใจฝัน ต่อยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราจะสร้างความฝันด้วยตัวเราเอง แม้ต้องเหนื่อย และแม้ต้องเจ็บ จะล้มลงอีกก็ยังจะสู้ไป ยังเต็มใจ นี่แหละคือชีวิตที่ต้องการ แค่ได้ทำสิ่งนั้นที่ใจฝัน ต่อยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราจะสร้างความฝันด้วยตัวเราเอง นี่แหละคือชีวิตที่ต้องการ แค่ได้ทำสิ่งนั้นที่ใจฝัน ต่อยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราจะสร้างความฝันด้วยตัวเราเเอง
ครับจบไปแล้วกับบทเพลง BodySlam นะครับ เพลงต่อไปเนี่ยวันนี้เรามีพี่คนหนึ่งที่จะมาร้อง featuring ร่วมกับเราด้วยนะครับ เป็นบทเพลงชื่อว่าอุดมการณ์สยามอารยะนะครับ เป็นพี่ที่ไม่ไกลจากตัวผมเลยนะครับ คือพี่
บุสลีนะครับผม
นี่ครับมือกีตาร์ของเราเองนะครับผม
ใช่ครับ พี่นิกร้องเพลงเป็นไงบ้างครับ สุดยอดไหมโห หน้าตาดีไม่พอนะ จิตอารยะแล้วก็เสียงดีด้วยนะครับ ก็พบกับบทเพลงนี้นะครับ อุดมการณ์อารยะครับผมอยู่อุดมการณ์ด้วยกันไปเลย
โอ้ เล เลเลเล เลเลเล โอ้ในตอนนี้ทุกคนมีคำถาม ถามในใจของตนว่าอยู่เพื่ออะไร อยู่เพื่อใครเนาะอยู่เพื่อตัวเองหรืออยู่เพื่อช่วยสังคม ตอบตัวเองให้ได้ว่าชีวิตนี้ขอทำความดีถ้าหากความดีจะแพ้ความชั่วจะทำอุดมการณ์เพื่อให้เป็นคน ต่อไป ช่วยดูว่า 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 เย้เรามาทำเพื่อทุกคนเรามาพลิกฟื้นชุมชนเรามาทำเพื่อให้สังคม เป็นอุดมการณ์อารยา เพื่ออุดมการณ์อุดมการณ์อารยา ทุกวันที่ผ่านปัญหามากมายรุมร้อมไม่มีใครสนใจจะทำไปเพื่ออะไร ทำเพื่อใครหนอ ทำเพื่อตัวเอง หรือทำเพื่อช่วยบ้านเมือง
ตอบตัวเองให้ได้ว่าชีวิตนี้ขอทำความดีจะหากความดีจะแพ้ความชั่วจะทำอุดมการณ์เพื่อเป็นคน ต่อไป ช่วยดูว่า ช่วยดูว่า ช่วยดูว่า
เรามาทำเพื่อทุกคนเรามาพลิกฟื้นชุมชนเรามาทำเพื่อให้สังคม เป็นอุดมการณ์อารยา เพื่ออุดมการณ์อุดมการณ์อารยา อยู่เพื่ออุดมการณ์อุดมการณ์อารยา ปาราดาดาปาราดาดาจาราชาจาจา ปาราดาดาปาราดาดาจาราชาจาจา จาริดาดา จาริดาดา จาริดาดาดา ตอบตัวเองให้ได้ว่าชีวิตนี้ขอทำความดีถ้าหากความดีจะแพ้ความชั่วจะทำอุดมการณ์เพื่อให้เป็นคน ต่อไป ชูวิดูวา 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 เย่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 เรามาทำเพื่อทุกคนเรามาพลิกฟื้นชุมชนเรามาทำเพื่อให้สังคม เป็นอุดมการณ์อารยา เพื่ออุดมการณ์อุดมการณ์อารยา อยู่เพื่ออุดมการณ์อุดมการณ์อารยา อยู่เพื่ออุดมการณ์สยามอารยา
ครับผมนะฮะจบไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลง อุดมการณ์อารยะนะครับ ก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนจะได้รับอุดมการณ์ผ่านเพลงนี้นะครับ แล้วก็ ทีมไหนที่กำลังทำเพลงอยู่หรือว่ารวบรวมอยู่สามารถส่งผลงานดีๆ ส่งบทเพลงเจ๋งๆเข้ามาประกวดร่วมกันได้นะครับ ในโครงการ Music Contest นะครับ 2020 ของ NBI ของเรานะครับ แล้วเราจะมีโอกาสได้ไปรับชมรับฟังข่าวสารดีๆ จากทางรายการ NBI Youth ออนไลน์ครับ สวัสดีครับ
ว้าว เป็นบทเพลงที่ดียอดเยี่ยมเลยนะคะสำหรับพี่ๆบัณฑิตครูอาสาของเราที่มาเป็น sample ให้กับพี่ๆเยาวชนในวันนี้ว่า เราจะส่งความสามารถอะไรดีมาดีนะในรายการบทเพลงเยาวชนสร้างชาตินะคะ และสำหรับพี่ๆเยาวชนคนไหนที่สนใจบทเพลงเยาวชนสร้างชาติ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ NBI Youth Music นะคะ สามารถเลือกเพลงของเยาวชนสร้างชาติมา cover ได้เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ สามารถ inbox มาได้ที่ NBI Youth Club นะคะ
ส่งความสามารถของพี่พี่เยาวชนมากันเยอะๆนะคะ พี่เฟรมกับพี่ไอมี่รอดูอยู่นะ อยากให้ทุกคนมาจอย
ใช่ค่ะ
ใช้เวทีนี้กันนะคะ โอเคค่ะ เอ๊ะและสัปดาห์หน้าพี่เฟรมจะได้เจอพี่ไอมี่อีกไหมนะ
อันนี้ต้องรอลุ้นค่ะ เพราะว่าถ้าใครอยากเจอพี่ไอมี่นะคะ อยากให้น้องๆคอมเมนต์ไว้เลยค่ะ เผื่อพวกเรานะคะจะได้มาเจอกันอีกรอบค่ะ
เย้คอมเมนต์เยอะๆนะคะ อยากเจอพี่ไอมี่คนสวยคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ และไม่เพียงแค่รายการบทเพลงเยาวชนสร้างชาติของเราในวันนี้นะคะ วันพรุ่งนี้มีรายการที่สำคัญและสาระดีๆเหมาะกับพี่ๆเยาวชนสร้างชาติของเรานั่นคือชมรมเยาวชนสร้างชาติหรือ Open Club นะคะพี่ไอมี่ พรุ่งนี้เราจะพาทัวร์ชมรมนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้นะคะ เราจะไปรู้จักชมรมพี่ชมรมน้องของเรากันนะคะ ว่าทั่วประเทศนี้มีชมรมอะไรบ้างนะคะ และเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ถ้าอยากรู้นะคะ ติดตามชมรมเยาวชนสร้างชาติในวันพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่เฟรมและพี่ไอมี่ต้องขอลาพี่ๆเยาวชนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย